สวัสดีชาว Akara Channel นะครับคุยกันหลังดูตัวอย่างแรกจากซีรีส์ Hawkeye ครับซึ่งก็เรียกได้ว่าเราจะได้ชมซีรีส์ Hawkeye ในปลายปีนี้อย่างแน่นอนนะฮะให้พูดก็พูดนะฮะรอหนังเดี่ยวของ Hawkeye มานานฮะซึ่งถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ชมในแบบฉบับภาพยนตร์ แต่เรามาชมในแบบฉบับซีรีส์เนี่ยก็เรียกได้ว่าคุ้มเกินคุ้มแล้วครับที่ทาง MCU คิดที่จะทำซีรีส์ Hawkeye ขึ้นมานะฮะซึ่งแน่นอนครับใครที่ได้ชม Avenger Endgame เนี่ยก็จะทราบว่าบทบาทสุดท้ายของ Hawkeye เนี่ยนะฮะก่อนที่คลินท์ บาร์ตันจะกลับเข้ามาสู่ในภารกิจของ Avengers Endgame เนี่ยนะครับเขามีฉายาที่เรียกว่า Ronin ครับซึ่ง Ronin นี้นะฮะส่งผลทำให้คลินท์ บาร์ตันเนี่ยสร้างศัตรูไว้มากมายครับเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางสาย dark สำหรับคลินท์ บาร์ตันเลยก็ว่าได้นะครับแน่นอนครับบทบาท Ronin ส่งผลมายังซีรีส์ Hawkeye แน่นอนครับเพราะว่าปมต่างๆที่เขาทำไว้ในฉายา Ronin เนี่ยจะมาเล่นงานเขาในซีรีส์ Hawkeye อย่างแน่นอนนะฮะซึ่งจากตัวอย่างนี้เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยตัวละครที่เราเห็นตามภาพข่าวภาพกองถ่ายนั่นก็คือ Kate Bishop นั่นเองครับที่รับบทโดยสาวสวย Hailee Steinfeld ครับถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับซึ่งดูเหมือนว่าในตัวอย่างเนี่ยเธอจะสวมรอยเป็น Ronin ครับเพื่อทำภารกิจเป็นศาลเตี้ยให้กับเมืองนิวยอร์กครับดูแล้วเนี่ย mood and tone ของซีรีส์เรื่องนี้ดูจะมีลักษณะเป็นซีรีส์แอคชั่น comedy เบาสมองแนวครอบครัวแนวที่แบบดูไม่เครียดเหมือนกับ The Falcon and the Winter Soldier นะฮะคิดว่าหลายๆคนอาจจะชอบครับเนื่องจากว่า Jeremy Renner เนี่ยได้สร้างบทบาทของ Hawkeye เอาไว้มาอย่างยาวนานนะฮะและนี่ก็อาจจะเป็นซีรีส์หนึ่งนะครับที่อาจจะมีการส่งต่อบทบาทของสายธนูเนี่ยให้กับ Kate Bishop นั่นเองครับซึ่งก็เป็นธรรมดาครับ MCU เนี่ยก็ได้มีการหาตัวละครตัวตายตัวแทนเพื่อมาสืบต่อใน Avenger ในยุคต่อๆไปนะครับเพราะว่านักแสดงแต่ละคนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเล่นหนังในบทบาทเดิมได้ตลอดเวลาครับดังนั้นเนี่ยตัวละครต่างๆที่ทาง Marvel มีอย่างล้นหลามเนี่ยก็จะเอามาถ่ายทอดบทบาทนี้ให้แก่ตัวละครอื่นๆบ้างนั่นเองครับสิ่งที่น่าสนใจในตัวอย่างนี้ก็คือเราเห็นฉากที่เป็นละครเวทีครับที่มีการแสดงของ Roger the Musical ในเมืองนิวยอร์กครับซึ่งดูแล้วเนี่ยก็แอบคล้ายกับแอสการ์ดที่มีการเล่นละครเวทีในบทบาทของการแสดงบทบาทสมมุติเป็นซูเปอร์ฮีโร่ในละครเวทีนี้นะฮะเราจะเห็นนักแสดงละครเวทีที่เด่นๆอยู่ตรงกลางที่เป็นกัปตันอเมริกาเลยนะฮะซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากครับว่าเรื่องราวของ Hawkeye เนี่ยจะดำเนินเรื่องราวไปในลักษณะใดนะครับอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะครับซึ่งต่อจากนี้เนี่ยผมจะพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของ Black Widow นะครับถ้าใครไม่เคยดูเรื่องราวของ Black Widow เนี่ยกรุณาปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมจะมีการพูดถึงเนื้อหาบางส่วนครับซึ่งถ้าใครได้ดูหนังเรื่อง Black Widow แล้วเนี่ยตอน end credit ช่วงท้ายนะครับเราได้เห็น Yelena Belova เนี่ยพูดคุยกับคอนเทสตาวาเลนติน่าครับซึ่งเธอก็ได้มีการวางยานะฮะแล้วก็มีการบอกเยเลนาว่าคนที่ทำให้นาตาชาโรมานอฟเสียชีวิตนั้นก็คือคลินท์ บาร์ตันหรือฮอว์กอายนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องมาดูกันต่อไปว่า Yelena Belova จะมีบทบาทอะไร ในซีรีส์ Hawkeye เธอจะมาด้วยความแค้นหรือเธอจะมาด้วยคำถามที่ว่าทำไมนาตาชาโรมานอฟต้องเสียชีวิตจากเหตุการณ์ใน Avengers Endgame นั่นเองนะครับเชื่อได้ว่าเรื่องราวของนาตาชาโรมานอฟยังจะต้องมีการพูดถึงกันอยู่ และก็มีการอ้างถึงรวมถึงเรื่องราวของการเสียชีวิตของเธอเนี่ยจะต้องมีผลกระทบต่อหนังหรือซีรีส์เรื่องอื่นๆต่อไปนั่นเองนะครับซึ่งเราก็ต้องยอมรับครับว่าเรื่องราวของ Marvel Cinematic Universe เนี่ยมันเป็นความเชื่อมโยงที่ทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถติดตามหนังหรือซีรีส์เรื่องอื่นๆของ Marvel ได้อย่างแบบตายไม่ลงเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านเลยครับที่มีผลกระทบต่อโควิด -19 นี้นะครับเราจะต้องผ่านพ้นเรื่องราวตรงนี้ไปด้วยกันและมาดูหนังหรือซีรีส์ Marvel ไปพร้อมๆกันนะครับAkara Channel จะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆของ Marvel เนี่ยให้กับทุกๆท่านอย่างตั้งใจครับเอาเป็นว่าภาพรวมของตัวอย่างเนี่ยดูแล้วน่าสนใจมากๆครับบวกกับซีรีส์เรื่องนี้จะฉายในช่วงเวลาที่เป็นคริสต์มาสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยิ่งทำให้บรรยากาศในหนังมันดูเป็นมิตรนะฮะเป็นครอบครัวแล้วก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับเดี๋ยวAkara Channel จะมาเจาะลึกตัวอย่างอีกทีนึงนะฮะ
You don't have to say definitely like that. Holy There are arrows more dangerous than that one?
Oh, it's just some Christmas.
ซึ่งถ้าใครมีประเด็นอะไรที่สามารถมาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัวอย่างแรกของซีรีส์ Hawkeye เนี่ยก็สามารถมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะครับAkara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ